มาทำความสะอาดเครื่องดนตรีกันค่ะ เมื่อเครื่องดนตรีที่เด็กๆใช้นะคะ เราต้องนำมาทำความสะอาดสม่ำเสมอค่ะ เพื่อความสะอาดนั่นเอง แล้วคอยเช็คดูว่าเครื่องดนตรีชิ้นไหนชำรุดนะคะ อย่างเช่นชิ้นนี้นะคะ เป็นเชคเกอร์ที่ทำจาก เอ่อ เป็นเครื่องสานนะคะ ก็จะมีเสี้ยนออกมาเยอะแยะเลย เราก็ต้องคอยตัดคอยเล็มนะคะ เพื่อไม่ให้บาดมือของนักเรียนนั่นเองค่ะ ก็จะตัดไปแบบนี้นะคะ นี่จะใช้น้ำยาแอลกอฮอล์นะคะ ฉีดลงไปบนผ้าสะอาด จากนั้นก็เช็ดเครื่องดนตรี ให้สะอาดเรียบร้อยทุกชิ้นเลยนะคะ เอ่อ ชิ้นไหนเนี่ยที่มีพื้นผิวเป็นไม้หรือเป็นผ้าเนี่ยนะคะ เราจะไม่ใช้แอลกอฮอล์ฉีดลงไปตรงๆนะคะ เพื่อรักษานะคะ ให้เครื่องดนตรีเนี่ยไม่ผุไม่กร่อนนะคะ อย่างเช่นชิ้นนี้นะ พังด้ามพังนะคะ ก็ต้องแยกออกไปแล้วก็นำไปซ่อมใหม่ค่ะ ต้องคอยรักษาความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยชอบนำเครื่องดนตรีเนี่ยเข้าปากตลอดเวลาเลยนะคะ ใครมีเทคนิคการทำความสะอาดเครื่องดนตรีก็มาแชร์กันได้ วันนี้สวัสดีค่ะ